และอันสุดท้ายก็คงจะเป็นสมัยแรกนะครับร้อยวันแรกปีแรกแล้วก็สมัยแรกครับว่าหน้าตาของแผนงานในการทำงานของพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไรนะครับ หน้าตาในการ present วันนี้ก็จะแบ่งเป็นสามช่วงดังต่อไปนี้ครับ ร้อยวันแรกนะครับ ร้อยร้อยวันแรกนะครับก็คือจะอยู่ในช่วงช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นภายในหนึ่งปีแล้วก็เป็นสมัยแรกครับสิ่งที่จะประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไรภายใต้รัฐบาลของก้าวไกลนะครับส่วนรูปตรงนี้นะครับก็จะเลาะตามยุทธศาสตร์เดิมของพรรคที่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทางบ้านคงพอที่จะทราบอยู่แล้วก็คือการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งเราจะเอาการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตเป็น framework ในการนำเสนอแต่มีระยะเวลากำกับว่าร้อยวันแรกประชาชนจะได้อะไรหนึ่งปีแรกประชาชนจะได้อะไรสมัยแรกครบสี่ปีประชาชนจะเห็นประเทศไทยเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับอันนี้คือวิธีในการดูสไลด์สำหรับร้อยวันแรกครับในเรื่องของการเมืองดีก็จะมีเรื่องของการทำรัฐธรรมนูญใหม่ครับพรรคก้าวไกลจะเสนอให้ครม.จัดทำประชามติในร้อยวันแรกเพื่อที่จะให้มีรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนผ่านสสรนะครับอันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับทบทวนคดีการเมืองนะครับแล้วก็เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมการเมืองคดีการเมืองนะครับอันที่สามคือเรื่องเกี่ยวกับรัฐเปิดเผยในการเปิดเผยข้อมูลงบทุกบาททุกสตางค์การจัดซื้อจัดจ้างทุกขั้นตอนนะครับ เอ ไอ จับโกงแล้วก็ ไม่อนุญาตให้ใช้เงินหลวงในการโปรโมตตัวเองนะครับอันที่สามก็คือปลดล็อกท้องถิ่นครับเราต้องการที่จะยกเลิกกฎระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เป็นอุปสรรคท้องถิ่นทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงของคสช. อันสุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมครับที่เราจะนำกฎหมายขึ้นมาพิจารณาต่อเนื่องจากสภาชุดที่แล้วไม่สามารถที่จะเอาวาระขึ้นมาพิจารณาในสภาได้เราจะใช้ประชุมครม.ในช่วงร้อยวันแรกนะครับน่าจะได้ทำได้ภายในหกสิบวันแล้วก็จะผลักดันให้เรื่องนี้กลับเข้าสู่สภาอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านวาระในสภาสอง สามให้ได้ภายในหนึ่งร้อยวันนะครับผมคงไม่ลงรายละเอียดทุกอันเพราะบางอันก็เคยดีเบตแล้วเคยพูดมาแล้วก็อยากจะทำให้มันกระชับแล้วก็ควบคุมเวลายกตัวอย่างก็คงจะมีเรื่องเกี่ยวกับทบทวนคดีแล้วก็การเมืองนิรโทษกรรมที่อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้อธิบายได้บ่อยมากนักนะครับเมื่อวานเลขาพรรคคุณชัยธวัฒน์ก็ไปที่ เอฟ ซี ซี ที ก็ได้มีโอกาสชี้แจงกับนักข่าวต่างประเทศนะครับสั้นๆเลยก็คงจะย้อนหลังไปจนถึงปีสองห้าสี่เก้านะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทางการเมืองนะครับมียกเว้นนะครับก็คือคดีคอร์รัปชันแล้วก็คดีประทุษร้ายร่างกายที่ตัดออกที่เหลือนะครับก็จะมีการตั้งคณะกรรมการในการที่จะ ดำเนินการนิรโทษกรรมส่วนใครที่ไม่อยากที่จะเข้ากระบวนการก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ากระบวนการสามารถสละสิทธิ์ไม่ขอนิรโทษกรรมแล้วก็ขอตามกระบวนการเดิมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับปากท้องดีครับสิ่งที่เราจะต้องทำมีอยู่สามอย่างด้วยกันอันแรกเลยก็คงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับอันที่สองก็คงเป็นการแก้ปากท้องประชาชนอันที่สามก็คงจะเป็นการปลดล็อกเศรษฐกิจครับเรื่องแรกเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ก็คงเป็นนโยบายหวยใบเสร็จนะครับแล้วก็เปิดเจรจาการลงทุนเป้าหมายนะครับโดยที่ใช้กองทุนเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันตอนนี้กองทุนนี้มีงบประมาณอยู่แล้วประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าล้านแต่ไม่เคยมีใครขอนะครับเป็นเป็นงบเก่าจากรัฐบาลเก่าค้างมานานมากแล้วมีอยู่หมื่นกว่าล้านผมต้องการที่จะเข้าทำเนียบไปแล้วใช้งบประมาณก้อนนี้ในการที่จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายในการ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเช่นอุตสาหกรรมชิปนะครับเราต้องการอุตสาหกรรมอย่างเช่นซิลิคอนคาร์ไบด์ซึ่งเป็น power electronics ที่ต้องใช้ในโซลาร์เซลล์แล้วก็อุตสาหกรรม อี วี เยอะแล้วก็ยังไม่มีคู่แข่งอยู่ในโลกนี้ที่เป็นเป็นเป็นเจ้ามือในเรื่องนี้หรือว่าเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้โดยดีเพราะฉะนั้นใครบอกว่าเราไม่มีงบในการที่จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆในร้อยวันแรกก็ไม่เป็นความจริงสามารถที่จะทำได้และใช้งบประมาณที่เหลืออยู่ก็ต้องขอบคุณคุณสิริกัญญากตันสกุลแล้วก็กรรมาธิการงบที่เวลาพอเป็นกรรมาธิการงบมาสี่ปีก็จะเห็นว่ามันมีงบประมาณอะไรที่มันเหลือใช้และยังไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ส่วนเรื่องแก้ปากท้องประชาชนค่าไฟค่าแรงก็คงพูดบ่อยแล้วนะครับค่าแรงพูดบ่อยตรงที่ว่าขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ แต่เรามีมาตรการช่วย เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับก็คือผลกระทบจากค่าแรงที่มีเนี่ยสองเท่าสองปีนะครับในการที่จะเอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับ แก้สูตรค่าไฟลดได้เจ็ดสิบตังค์ก็คงพูดในหลายเวทีดีเบตนะครับก็คงเป็นเรื่องการเปลี่ยนแก๊สแก๊สนี่มีสามประเภทมีแก๊สอ่าวไทยมีแก๊สพม่าแล้วก็มี แอล เอ็น จี เราจะเปลี่ยนเอาแก๊สอ่าวไทยที่มีราคาถูกกว่ามาคิดเป็นค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เจรจาการยืดหนี้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็จะลดค่า เอฟ ที ได้ เจ็ดสิบสตางค์บวกลบนะครับขึ้นอยู่กับราคาของของแก๊สแล้วก็ แอล เอ็น จี ตัวนั้นก็จะเห็นการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายพี่น้องประชาชนนะครับสุราก้าวหน้าท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับ เสรีโซลาร์เซลล์ net metering ท่านน่าจะทราบอยู่แล้วก็คงจะขอเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการออกโฉนดนิคมสหกรณ์แล้วก็สร้างตนเองตรงนี้เนี่ยที่ดินหลายอันแก้ไม่ได้ครับถ้าไม่แก้กฎหมายก่อนแต่มันจะมีที่ดินอยู่ประเภทหนึ่งก็คือที่ดินที่เรียกว่านิคมสหกรณ์กับนิคมสร้างตัวเองถ้าเป็นนิคมสหกรณ์เนี่ยมีพื้นที่ทั่วประเทศไทยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่นะครับนิคมสร้างตนเองเนี่ยมีพื้นที่อยู่ประมาณ ห้า ล้านไร่สองอันนี้มีมติครม.มาแล้วนานมากแล้วครับแล้วก็ สามารถที่จะ ผลักดันเอาเข้าประชุมในมติครม.และผลักดันแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโฉนดได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีการแก้กฎหมายหรือไม่ต้องเพิ่มงบประมาณนะครับตรงนี้ถ้าเราทำได้สามอย่างกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ปากท้องปลดล็อกเศรษฐกิจก็จะทำให้ปากท้องดีได้ภายในหนึ่งร้อยวันแรกโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สภาหรือไม่จำเป็นที่จะต้องแก้กฎหมายหรือไม่จำเป็นที่ต้องใช้งบประมาณเพิ่มนะครับ อันที่สามก็คือมีอนาคตครับผมก็คิดว่าประเทศไทยก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตที่ดีกว่าเดิมได้ภายในหนึ่งร้อยวันแรกเช่นเดียวกันครับอนาคตของเราก็ขึ้นอยู่กับการปฏิวัติการศึกษาครับขึ้นอยู่กับการคืนศักดิ์ศรีไทยในเวทีโลกขึ้นอยู่กับสุขภาพดีทั้งกายและใจของพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการปฏิวัติการศึกษาเลิกให้ครูนอนเวรนะครับกำหนดให้กฎโรงเรียนทุกแห่งไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนลดงานธุรการแล้วก็งานเอกสารครูอันนี้เป็นนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการสามารถทำได้ในร้อยวันแรกนะครับอันที่สองก็คือเพิ่มบทบาทในเวทีของอาเซียนแล้วก็ช่วยเหลือวิกฤตด้านมนุษยธรรมในเมียนมานะครับอันที่สามก็คือเซ็นปลดล็อกสิทธิป้องกัน เอช ไอ วี อย่างเท่าเทียมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเพิ่มคัดกรองสุขภาพจิตเรื่องเกี่ยวกับ บริจาคอวัยวะเชิงรุกแล้วก็ลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า จากการลดการนำเข้าสินค้าเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการเผาในหน้านี้ผมคงอธิบายแค่สอง point นะครับเรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องการต่างประเทศในประเทศไทยผมคิดว่า five point consensus ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยต้องมีการทบทวนแล้ววิกฤตในเมียนมาเนี่ยคงจะไม่คลี่คลายถ้าประเทศไทยไม่มีบทบาทที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาอันนั้นนะครับแล้วสิ่งที่น่าจะทำเป็นสิ่งแรกๆที่ประเทศไทยมีประสบการณ์นะครับแล้วเราก็มีโปรโตคอลเรื่องนี้อยู่ที่สำนักนายกอยู่แล้วก็คือการทำ humanitarian corridor นะครับ corridor เพื่อมนุษยธรรมซึ่งตอนนี้รัฐบาลที่ที่สหรัฐอเมริกาก็ผ่านคอนเกรสมาแล้วคือ Burma Act ที่พร้อมจะใช้เงินสนับสนุนลงมาในพื้นนี้เพื่อให้วิกฤตเมียนมาคลี่คลี่คลายนะครับตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้เลยแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เป็นวิกฤตที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านนะครับถ้าเมียนมาจามประเทศไทยก็ป่วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนอีกครั้งหนึ่งก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้มารวมถึงปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มาจากทางเมียนมาด้วยเป็นต้นนะครับส่วนอีกอันนึงที่คงอยากจะพูดถ้าไม่อธิบายคนอาจจะไม่เข้าใจก็คือตอนนี้เนี่ย ผู้ป่วยการป้องกัน เอช ไอ วี ระหว่างบัตรทองกับประกันสังคมกับข้าราชการเนี่ยสิทธิ์มันไม่เท่ากันอยู่นะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดเซ็นไปปุ๊บแล้วมันจะเท่าเทียมกันนั่นก็คือ พี แอนด์ พี Agreement นะครับ พี แอนด์ พี ย่อมาจาก Prevention and Promotion ซึ่งมีเรื่องนี้เสนอไปในกระทรวงสาธารณสุขในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมาแต่ว่าไม่ยอมเซ็นมันก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมอยู่ในการเข้าถึงสิทธิในการป้องกันโรคเอดส์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลสามารถที่จะเอามินิทการประชุมนั้นกลับขึ้นมาแล้วก็เซ็นได้เลยเพื่อความเท่าเทียมความเสมอภาคส่วนเรื่อง บริจาคอวัยวะเชิงรุกก็คือทุกครั้งที่คุณต่อบัตรประชาชนก็คือจะถามณตอนนั้นเป็นเชิงรุกว่าสนใจที่จะบริจาคอวัยวะ เพื่อเพื่ออุบัติเหตุฉุกเฉินในอนาคตหรือไม่นะครับอันนี้ก็คงเป็นสรุปนะครับสำหรับหนึ่งร้อยวันแล้วก็การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตในร้อยวันต่อไปก็จะเป็นปีแรกครับปีแรกก็จะมีงบประมาณแล้วใช่ไหมครับปีแรกก็จะมีเวลาในการแก้ไขกฎหมายในการยื่นกฎหมายแล้วใช่ไหมครับสำหรับปีแรก ก้าวไกล สส เข้าสภาเมื่อไหร่นะครับก็จะมีกฎหมายที่เตรียมไว้ทั้งหมดมากกว่า สี่สิบห้า ฉบับครับ ยื่นทันทีเมื่อสภาเปิดอันนี้คือความพร้อมในเชิง การบริหารกฎหมายในเชิงสภาเพื่อที่จะให้มีอำนาจในการบริหารไปแก้ไขปัญหาของประเทศให้ได้ถ้าอยากจะทำอย่างงู้นแต่ทำอย่างนี้งบประมาณไม่พอกฎหมายไม่พร้อมเราก็จะไม่สามารถทำตามนโยบายเราได้เพราะฉะนั้นนี่คือโฉมหน้าของกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับที่เราได้เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับโดยแบ่งเป็นรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับไม่ต้องผมไม่ลงทุกตัวอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าจาก สี่สิบห้า ฉบับนี้เป็นการเมือง สิบเอ็ด ฉบับนะครับเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพ แปด ฉบับนะครับเป็นเรื่องปฏิรูประบบราชการ หก ฉบับนะครับเป็นเรื่องปฏิรูปที่ดินอีก แปด ฉบับแล้วก็บริการสาธารณะ สี่ แรงงาน สอง เศรษฐกิจ สี่ สิ่งแวดล้อม สอง ฉบับนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมเพื่อที่จะให้เรามีอำนาจทางกฎหมายในการที่เราจะทำให้นโยบายของเราเป็นความเปลี่ยนแปลงที่มีทั้งประสิทธิภาพและก็จับต้องได้รวดเร็วฉับไวนะครับขอยกตัวอย่างแค่บางอันสองอันนะครับอย่างเช่นยกเลิกเกณฑ์ทหารบางทีเวลาออกรายการกับพี่ๆสื่อมวลชนก็จะถามว่าทำได้เมื่อไหร่ทำได้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับคราวนี้เรื่องของการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันมีกฎหมายตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดอะไรประมาณนั้นนะที่มันต้องแก้กฎหมายก่อนก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยพรบรับราชการทหารเพื่อที่จะยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับมีเรื่องเกี่ยวกับฉุกเฉินอัยการศึกนะครับ กฎหมายในการบริหารราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้พรบตำรวจนะครับที่ต้องมีการแก้ไขเรื่องนิรโทษกรรมส่วนสิทธิเสรีภาพก็คงจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกพรบคอมนะครับพรบคอมแล้วก็ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามีของเรื่องของพี่น้องชาติชาติพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับมีเรื่องประมงอยู่ที่นี่มีเรื่องพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศอยู่ที่นี่นะครับเพื่อจะเกี่ยวข้องกับเสรีภาพปฏิรูปข้าราชการนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารสาธารณะนะครับเรื่องเกี่ยวกับคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสการทุจริตนะฮะ Whistleblower Act นะครับในภาษาอังกฤษแล้วก็หลายๆอันก็จะเป็นการบริหารในกรุงเทพเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจก็จะอยู่ตรงนี้ที่ดินอย่างที่บอกครับที่ดินมีหลายประเภทแต่ส่วนใหญ่แล้วต้องแก้กฎหมายที่ไม่ต้องแก้กฎหมายก็คือเรื่องของนิคมสร้างตนเองที่พูดไปแล้วเมื่อกี้แต่อย่างเช่นสปก.อย่างเงี้ยครับคนที่เสนอเรื่องการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นพรรคแรก แต่พรรคก้าวไกลจะเป็นพรรคสุดท้ายที่สามารถที่จะทำให้สปก.เป็นโฉนดได้จริงก็เพราะว่ากฎหมายที่เราได้แก้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับศึกษาน้ำประปาดื่มได้ขนส่งถนนแล้วก็พี่น้องแรงงานก็จะมีแรงงานสัมพันธ์คุ้มครองแรงงานนะครับเศรษฐกิจก็มีเรื่องเกี่ยวกับภาษีแล้วก็แข่งขันทางการค้าทลายทุนผูกขาดนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับประมงอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็คืออากาศสะอาดนะครับแล้วก็พรบ climate change นะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับอันนี้คือในเรื่องของกฎหมายต่อไปจะเป็นเรื่องของเงินนะครับเรื่องของงบประมาณ งบประมาณภายในปีแรกเนี่ยมันมันมีการจัดงบประมาณประจำทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมครับคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วเงินที่จะใช้ผมจำไม่ได้น่าจะ สามจุดสาม สามจุดห้า ล้านล้านไหมคราวนี้ อ่ะใช่ สามจุดสามห้า ล้านล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในก้อนเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีก้อนที่ fix อยู่แล้วกับก้อนที่ยังไม่ fix สำหรับก้อนที่ยังไม่ fix เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเข้าไปเป็นรัฐบาลยังพอมีเวลาที่จะรื้องบประมาณเหล่านี้มาใช้นะครับและอย่างน้อยที่สุดคิดว่าน่าจะมี สองแสน ล้านที่สามารถที่จะเอามาบริหารจัดการได้ถึงแม้ว่าจะเป็นการงบประมาณที่จัดโดยรัฐบาลชุดก่อนนะครับ สองแสน ล้านอยู่ตรงนี้นะครับอีกอันนึงที่เราคิดว่าจะหาได้ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีครับแล้วก็แหล่งรายได้ใหม่ของรัฐโดยที่เราเน้นไปที่เรื่องของหวยบนดินนะครับถ้าทำตรงนี้ได้ก็จะมีอยู่ ห้าหมื่น สองแสน บวก ห้าหมื่น ก็จะเป็น สองแสนห้าหมื่น ล้านที่เป็นงบประมาณในการเปลี่ยนประเทศในปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเป็นงบประมาณที่ทำได้เร็วทำได้จริงนะครับแล้วก็ใช้ไม่มากจนเกินไปในการแก้ไขปัญหาของพี่ประชาชนเพราะว่าต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็คือที่มาของเงิน นะครับอันนี้ก็คือวิธีใช้เงิน วิธีใช้เงินในปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราก็จะเน้นพุ่งเป้าให้มันตอบโจทย์แล้วก็ให้มัน ชัดเจนนะครับ ก็จะตามนี้เลยครับแรงงานเกษตรกรสวัสดิการบริการสาธารณะการศึกษาสุขภาพแล้วก็เศรษฐกิจนะครับแรงงานคงพูดแล้วเกษตรกรพูดแล้วสวัสดิการก็คือตามรูปเลยนะครับ บริการสาธารณะก็คือเพิ่มงบขนส่งไปที่ท้องถิ่นนะครับเรื่องเกี่ยวกับท่อน้ำประปา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านการศึกษาก็คือป้องกันการตกตกหล่นจากระบบการศึกษาแล้วก็คูปองเปิดโลกเรื่องของสุขภาพต่อไปก็คือเป็นการตรวจสุขภาพด้วยแล้วก็มีค่าเดินทางให้มาตรวจสุขภาพด้วยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ตอนนี้งบประมาณน่าจะสามร้อยกว่าล้านนะครับสามร้อย สี่ร้อย ล้านผมต้องการเพิ่มให้เป็นอย่างน้อย สองพัน ล้านในปีแรกครับเพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากในปีแรกของการเป็นรัฐบาลของพรรคก้าวไกลโอเค สรุปกันนิดนึงนะครับก็คือเราพูดร้อยวันแรกไปแล้วการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตทำได้โดยที่ไม่ต้องมีงบประมาณและไม่ต้องแก้กฎหมายพอมาเป็นส่วนที่สองเป็นปีแรกปีแรกจะมีงบประมาณแล้วและมีเวลาในการแก้ไขกฎหมายแล้วกฎหมายทั้งหมด สี่สิบห้า ฉบับที่เตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของงบประมาณแจ้งให้เห็นถึงที่มาของรายได้ใช้ทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น ล้านแล้ว สองแสนห้าหมื่น ล้านนั้นจะไปใช้กับใครบ้างเพื่อที่จะฟื้นฟูทั้งเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการ jump start ปีแรกของสมัยแรกของรัฐบาลก้าวไกลนะครับต่อไปเหลือหน้าสุดท้ายนะครับก็คือสมัยแรกนะครับขอโทษครับภายในปีแรกนอกจากในเรื่องของ เรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของงบประมาณเนี่ยผมคิดว่าปีแรกมันต้องมี Big Bang นะ Big Bang สาม Big Bang ที่มันสามารถที่จะเซตความหวังให้กับประเทศได้ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจนะครับ เรื่องนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ แล้วก็เรื่องรื้อฟื้นคดีการสลายชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลายๆ คดีหลายๆ ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้รับการผลักดันต่อในชั้นอัยการต่อมาในชั้นของระบบยุติธรรม ค้างคาไว้ที่อยู่ที่ ดี เอส ไอ บ้างอะไรบ้าง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับการบริหารข้าราชการนะครับเรื่องเกี่ยวของอำนาจในการบริหาร เรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมในสังคม อันนี้น่าจะเป็นก้าวแรกที่เราสามารถก้าวข้ามไปสู่ความปรองดองได้จริง ๆ เพราะความปรองดองต้องเริ่มต้นที่ระบบยุติธรรมนะครับไม่ได้เริ่มเริ่มต้นโดยบนกระดาษแล้วอยู่บนหิ้งในในห้องแอร์ของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะเป็นบิ๊กแบงในปีแรกครับที่ทำให้ สี่ ปีต่อมาเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการอะไรหลาย ๆ เรื่องเป็นการคลายล็อกนะครับสามบิ๊กแบงของเรา ครับอันนี้ก็คงเป็นเป็นผลลัพธ์ที่พี่น้องประชาชนถามว่าเลือกพรรคก้าวไกลสมัยแรกจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับหน้าตาของประเทศไทยจะเป็นยังไงหลังจากที่เราบริหารครบ สี่ ปีนะครับคุณมีแผนแล้วว่าร้อยวันแรกคุณจะทำให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตยังไง รอบปีแรกคุณบอกแล้วว่าคุณจะติดกระดุมเม็ดแรก set the course ยังไงให้ทิศทางของประเทศไปในทางไหน อันนี้ก็คงจะเป็นผลลัพธ์หลังจากที่เราได้พยายามเริ่มทำมาตั้งแต่เรื่องของกฎหมายเรื่องของงบประมาณในการปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นคืนที่ดินประชาชน สิบ ล้านไร่ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอยู่ข้างประชาชน ไม่ว่าจะเป็นรักโปรักโปร่งใสไร้กลโกง ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการลดเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ไฟฟ้าทุกจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นปฏิวัติ การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นค่าแรง เอาจริงกับโลกร้อน หวยใบเสร็จช่วย เอส เอ็ม อี สุขภาพดีทั้งกายและใจ สร้างงานซ่อมประเทศ แล้วก็ลดค่าไฟทันที เจ็ดสิบ สตางค์เพื่อที่จะดูแลค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ